โอเค ก็ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่กิบบุรีใน ไม่ใช่เหรอ บักกี้ไปเบาเสียงไม่ เมื่อชี้สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่กิบบุรีในเกม Happy Wheel หรือว่าล้อแห่งความสุขนั่นเองนะคะ ก็อันนี้เป็น ฉลองคลิปที่100ของกิฟแล้วนะคะ ก็โอเค มันเป็นอะไรที่ผ่าน อ้าว อ้าว เสียงเงียบ ไหนนี้ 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 จริงๆแล้วมันตั้งแต่สมัยแรกๆที่กิฟ cast เลยนะคะ มีตอนนั้นกิฟ cast เล่นๆอยู่ยังไม่มีโปรแกรม Camtasia Studio หรือว่าแฟบ จำไม่ได้ว่าอ่านด้วยโปรแกรมอะไรนะ แต่ว่าเสียงเบามากๆเลย ยังเซตไมค์อะไรไม่เป็นเลยแบบ เล่นๆแล้วก็ โพสทิ้งเอาไว้ <laughs> นะคะ ก็แบบตอนนั้นก็สนุกดีอะเป็น อันนั้นเป็นตัวที่กิฟลงในเครื่องนะคะ แต่อันนี้เป็นเล่นผ่านเว็บ ก็ไหนๆก็ฉลองคลิปที่100นะคะ ก็เลยเล่นเกมเดิมจากตอนที่ คลิปที่1ที่ลงไปนะคะ ก็ไม่ต้องไปย้อนดูหรอกนะ เพราะอันนั้นมันกากจริงเสียงแทบจะไม่ได้ยินเลยอ่ะ ก็ดูอันนี้ไปเลยนั่นแหละ โอเค เล่นยังไงเอ่ย อ้าว กดไปแล้วเหรอ เดี๋ยวนะ แล้วไงต่อ ไงต่อจ๊ะ ไงต่อจ๊ะ ไม่ต้องเลือกตัวเลยเหรอ แล้ว ไปหน้าไงอะ ไปหน้าดิ อ๋อ ขึ้น กดขึ้นไปข้างหน้านะคะ กดลงไปข้างหลัง แล้วกดซ้ายขวามันได้อะไรอะ ไม่ได้เหรอ แล้วไงต่อ มันทำอะไรได้เนี่ย แถวนี้มันทำอะไรเหรอ เฮ้ อ๋อ ขึ้นได้ละ โอเค ทำไมมัน ฮะ ถอยไป ถอยไป ถอย ไปสิ โอเค แล้วยังไงต่อ ให้กดปุ่มแดงเหรอ เฮ้ย แล้วยังไงเอ่ย อ๋อ ตกมาข้างล่าง นี่อะไรเอ่ย นานี่ นานี่ นานี่นานี่นานี่ นี่เรา อ๋อ ย้อนเวลา โอ้ อุ้ย โอ้โห โอ้ เข้าไปในลำไส้ตัวอะไรเนี่ย มีคนอยู่นั้นด้วย โห นี่เรามาอย่างปลอดภัย เฮ้ย เฮ้ย นั่น มีคนโดนกินไปต่อหน้าต่อ อุ้ย ขอโทษ ลงแรงไปหน่อยอะ เกมนี้มันยังไงกันแล้วเนี่ย อุ้ย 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 อ่ะ อย่า อย่า อย่ากินหนู อย่า วิ่ง สู้มัน อุ้ย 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 อ้าว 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 อ่ะ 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 ซอยยิก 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 และไงต่อ และไง นี่มันดูลูกตามันดิ เอ้ย cursor เมาส์เกะกะ โทษ ขอโทษ ขอโทษ <laughs> ไหวไหมเนี่ย โอ้ย แม่งเล่นเกมอื่นดีกว่า เลือกเกมอื่นไงนะ อ้าว อีกรอบก็ได้ รู้แล้วว่าต้องเล่นยังไงนะคะ แล้วมันเกี่ยวอะไรวะเนี่ย งงว่ะ เฮ้ย นี่นะ อะไรวะเนี่ย เอ้า เกมนี้มันยังไงกันวะ ด่านนี้มันไม่มีที่กิฟเล่นในเครื่อง เดี๋ยวเดินไปสิลูก โอเค ติดอีนี่อีกแล้วอะ โอ๊ย ไปสิ โอเค กดปุ่ม กดแล้วเวลาหมุน หมุน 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 ไป ไป อ้าว ลงแล้ว โอเค งงกับอีท่านี่มันจริงๆเลย แล้วเอาย้อนเวลาไปอะ เอา สังงั้น เอารองเท้าเราอยู่นั่น ขึ้นเร็วๆ ขึ้นเร็วๆเซ่ ได้แล้ว อะไรวะเนี่ย ไม่ต้องรอให้มันถูกอันนั้นกินด้วยวะ เราต้องระวังไข่นะ ตรงนี้ต้องระวังไข่ อย่าไปเหยียบไข่มันแตกอะ โอ้ย เกือบ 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 อุ้ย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  อุ้ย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 ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นอ่ะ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 อย่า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  อ้าว เอ๊ะ หน้านี้ แล้วเราเข้ามาในนี้แล้ว แล้วยังไง cursor เมาส์เกะกะ โอ้โห มันจะดันเราให้ตกมาอย่างนี้เหรอ และยังไงต่อ และยังไงต่อ อาจ๊ะ เอ๊ะ แล้วเราก็จมน้ำ แล้ว ว่ายน้ำสิลูกว่ายน้ำว่ายน้ำ ว่าย อะไรวะ เดี๋ยว เอื้อเอื้อเอื้อ ใจไม่ออก เอื้อไปดีกว่าแม่งบ้า เอ๊ะ อันนี้ปะ กดอะไรนะ ตัวเล็กมองไม่เห็นเลยนะ อันนี้อ่ะ ให้เลือกด่านใช่ไหม เลือก ลงมานี่ลงดิกดลงใช้เมาส์คีย์เหรอโอเค นั้นเดี๋ยวเอาด่าน2เลยก็ได้อะ หลังจากก็อ่านชื่อด่านไม่ออกอยู่แล้วนะคะก็มาดู เฮ้อ อ้าว
Oh God!
ฮะ จะ โอ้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 แมวหัวลงแมวหัวลง อะไร อ้าว อะไรเนี่ย โอ๊ยบ้า ฉันขับมาเพื่อโดนเสียบเนี่ยนะ อะไรวะ โอ้โห มาไหนดูดิอันนี้เป็นไง เกมมันจะเงิบไปไหมเนี่ย หืม ขับสิ ยังไงเอ่ย ก็ spacebar ขับเหรอ อุ้ยขอโทษ ขอโทษเดี๋ยวฉันมาขับรถไม่ไปอ่ะ โอ้ รถบ้าเลยมันปีนอย่างนี้เนี่ย โอ้โห เจ๋งว่ะอันนี้อ้าวอ้าว อ้าว อุ้ย <laughs> แล้วมายืนขวางทางนั้นทันไหมอ่ะ อุ้ยอุ้ยอ่ะอย่าความไม่เอาไม่ เดี๋ยว เฮ้ยเอ้ยอยากรู้ว่ามันเป็นไงเดี๋ยวนะ เอาใหม่ดิใหม่เอาใหม่ มันยังไงนะ เออฮะ อ๋อฮะ เราอย่ากดลงเหรอ มันมีเปลี่ยนทิศทางไหมเนี่ยขับไปเรื่อยๆครับ เออ เฮ้ย เฮ้ย เออ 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 อ่ะ เอา อาจารย์ แล้วคือมันปล้นธนาคารหรืออะไรกันวะเนี่ย เออ แล้วยังไงต่อ อย่าบอกไปลงเอยที่เดิมไม่เอานะ เฮ้ย เอ้ย อู้ อู้ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ให้หยุด หยุดทำไมอะ หยุด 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 หยุดทำไมอะ อ๋อ แล้วยังไงต่อ ได้เงินแล้วอะ มีเงินติดหลังคารถมาด้วยอะ แล้วไงต่อ อ้าว ป้ายหยุดหายไปแล้ว เออ เราขับรถไป เออ ไอชมวิว แล้วยังไงต่อ ฮะ พ่องอะไรเนี่ย ไปดีกว่า อะไรวะ เออ อันนี้ต่ออะ จะเอาสัก 20 นาทีนะคะ ก็ เล่นไปแบบเงิบๆ ไม่มีเลือกตัวละครเลยเหรอ ฮะ เอ้ย อ่าฮะ ไปลูก อู้ อุ้ย อู้ อู้ อ้าว อ้าว อุ้ย อ้าว เออ ชา สุขความว่างว่า โอ้โห โอ้โห ขอโทษ ขอโทษ เออ อุ้ย อุ้ย ไอ้ยะ โอ้โห ไต่ธงเงี้ยเหรอ อุ้ย อุ้ย อ้าว อ้าว โอ้ ว้าว ไปละ อะไรวะ นี่มัน โอ้โห แล้วมานั่งอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย เห็นไหมว่าข้างบนเขามีหินอยู่ ดีไม่ตกใส่หัวเนี่ย ไปสิ แล้วเล่นตัวอะไรเนี่ย อุ้ย อะไรอะ เออ อาจจะ อ่าฮะ เออ อ๋อ เปิดประตู แล้วไงต่อ มันก็สร้างสรรค์ดีเหมือนกันนะด่านเนี่ย มันไม่ค่อยจะหาเท่าไหร่แต่ก็ อึบอึบอึบฮึบ ขึ้นไม่ได้ จะขึ้นให้ได้ทะยานสู้ ท้องฟ้า ขึ้นไป ขึ้นไป ไม่ขึ้นนะทำไม ฮึบ ขึ้นแล้ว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  ย่า อุ้ยอุ้ยฮะเอ๊ะ เอ๊ะ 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 เออ อาจารย์จ้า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  จ้า นะ มันให้ทำอะไรนะ กดขึ้นขึ้นขึ้น spacebar ขึ้นเอ๊ะ เอ๊ะแล้วยังไง แล้วยังไงฉันอ่านไม่ออกแล้วฉันคาอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะไม่นะไม่ ไม่ ไม่ ไม่เล่นแล้วงอน ไหนดูดิ อ่ะ เย่มีเลือกตัวด้วยอ่ะ อุ้ยอุ้ยอ้าวคลิกเราไปเลยเหรอโอ้ยตัว ไอชูดอยู่พ่องฉันไม่ใช่โปเกมอนนะเว้ย อะไรวะ ปิกาจู อุ้ยอ๋อโอ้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 ไม่เอาอุ้ย เจ็บไหมโอ้โหเหลือแค่นี้เองเหรอ โอ้ย ลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะ โอ้ยอายโอ้ย ลงมาอุ้ยอ้าวทำไมมีตัวอะไรอยู่ข้างบนด้วย3 2 1มีอะไรอะ รีบไปดีกว่า น้องไปให้เร็วที่สุด อาชึบอาชึบอาชึบมา เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ละไปละ บายบาย เออชึบ อาชึบ อาชึบ ไปทางไหนเอ่ย ทางนี้เหรอ แล้วไงต่อ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตกใจหมดเลยอะโอ๊ยอะไรอะ มีซากใครอยู่ในนี้ อะไรเพลง เออ ว้าวชนะอย่างงงๆอะไรวะ อยู่ก็มา ไอชูดยูแล้วก็ โอเคปะ ไม่มีอ้าวไม่มีให้เลือกอีกแล้ว ฮะ เหลือเป็นชิ้นๆอย่างนี้เนี่ยนะเดี๋ยวฉันยังไม่ หนีก่อนหนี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 มันอ่ะหัว ลงไม่เอาหัวลง อู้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 ว้าวโอ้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  โอ้ ขออีกรอบ อะไรเนี่ย รีบไปเร็วไปแล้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 ว ถอยไปอย่ามาขวางทางฉัน มาแล้วมาแล้ว อ้าวไม่ทันอ่ะ อุ้ยโอ้มีเสียงโหยหวน เฮ้ยอุ้ยอุ้ย ทำไมมันเคลื่อนออกอ่ะ มันเคลื่อนออกตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย นานยังเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่ ขออีกรอบ ไปเร็ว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 เข้าเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าอ่ะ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  เร็ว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  เร็วไม่ทันอีกแล้วอ่ะ โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้เอาโอ้โอ้ โอ้โหเอาเฮ้ย เฮ้ยเส้นชัยเส้นชัย เออ น่ะนี้ อ้าว ลาก่อน อ่า โอเคมาต่อเลย ว้าวมีให้เลือกแล้วไหนดูดิ ไม่มีอะไรขึ้นเลยอ่ะ นี่อะไรอ่ะซานต้า อันนี้คืออะไร โอ้ โอ้คุณแม่ลูกสอง ซานต้า อ่าฮะ ตายละ เฮ้ยอันนี้ดิ โอเคที่รักฮะอ้าวไหน โอเคที่รักเราจะไปเดินไปชมวิวกันนะโอ้โหท้องภูเขานั้นสวยจริงๆเลย อ้ายทะยานสู่ความเมืองวางก่อนหน้านั้นที่รัก เราจะไม่พลาดจากกันหรอกที่รัก ไปกันเถอะจ้ะ โอ้โอ้ ลงอย่างนิ่มนวล ที่รักหน้าอกเธอกระแทกอุ้ยศพใคร ฮะ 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 อะ เอ๊ะ มันจบแล้วเหรอ ฮะ อะไรวะ ไหนไหนเอาคู่รักนี่อีกที เอิม เอิม มาเร็วๆเข้า เอาล่ะที่รักเมื่อกี้เราพาฉันพาเธอไป เดี๋ยวฮะ อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าว แล้วไงต่อ
Oh, my leg!
ฮะ อุ้ย ตัวอะไรอะนกกระจอกเทศ <laughs> ที่รักหนักไหมที่รักโอ้เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเองนะ ฉันขยับจากตรงนี้ไม่ได้เลยฉันพยักหน้าด้วย ที่รัก ที่รักเธอหนักไหม เอ้ยจะไปก่อนเดี๋ยวมาใหม่ เหมือนต้องพุ่งเร็วๆใช่ไหมโอเคที่รักเมื่อกี้เราพาฉันพาเธอไปภูเขานะแต่ตอนนี้ฉันจะ ดูแลเธอเอง ถอยไป ถอยถอยอย่าตกไม่นะอย่าตกอย่าตกแอะ ขออีกรอบ โอ้ไม่อะไรโอ้ my god ที่รักเราจะค่อยๆไปช้าๆนะที่รัก ปล่อยให้มันวิ่งไปเราอย่าไปชนมันเราไปสนใจมัน แล้วมันก็วิ่งตกกันไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นกกระจอกเทศเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Oh, my leg!
เอื้อ เอื้อมันมีนกกระจอกเทศวิ่งตามมาด้วยเหรอ ฉัน เอาละไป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  ไม่ไม่
Oh, my leg!
ถ้าเป็นตัวอื่นจะเป็นไงอ่ะ เลือกไงนะ อ่าฮะ เอ ลองตัวนี้ดิ มันน่าจะกระโดดได้มากกว่ามอไซค์เปล่าวะ โอเค โชว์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 ลูกกอดพ่อไว้ดีๆนะ กอดพ่อไว้ดีๆลูกแล้วรอให้อ้าวอุ้ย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 ลูกพ่อขอโทษเอื้อเอื้อเอาลูกฉันคืนมาอีนกกระจอกเทศ ก็เมนาไซขออีกรอบขออีกรอบเฮ้ยทันนี้มันอะไรกันเนี่ย คืออย่างน้อยก็อยากจะกระโดดผ่านมาให้ได้อ่ะ อุ้ยอยากกระตุกอุ้ยอยากสะดุ้ง อ้าว ไม่เล่นแม่งละ เอ้ย อะ อ๋อด่านนี้กิฟเคย เล่นแล้วเคยเล่นแล้วอ้าวอ๋อกดผิดกดผิด แล้วไปกดถอยหลัง โอ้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 ไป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  go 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 ผิดแล้วผิดผิดเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยแต่กิฟเคยผ่านด่านนี้แล้วจริงๆนะอยู่ไปตกในช่องหมูกับ ยา ลูกเกาะพ่อไว้แน่นๆนะพ่อจะทะยานพาลูกสู่ความเพิงวะเอื้องว่าง ที่มันสุดจะไกลโพ้นไหมอะทำไมอะ มันเล่นไงนะมันกระโดดได้เปล่าอะ มันกระโดดไงอะ มันต้องกระโดดได้ดิ พุ่งมาสุด อัตราความแรงที่มี สุด ยา ไม่โดน ฉันเคยเล่นแล้วฉันกระโดดผ่านไปได้นี่ ทำไมอ่ะ หรือมันไม่เหมือนกันในที่มันลงในคอมอ่ะ ไม่เล่นแล้ว อ่ะอันนี้ที่ชื่อแปลกดิอันนั้นอันสุดท้ายแล้วกันนะคะ โอเค ฮะ อุ้ยอุ้ยเอาโอ้ยโอ้ย เอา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 โอ้สวยจังเลย โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โหเลือดเป็นพิกเซลเลยอุ้ย คิดเกิดอะไรขึ้น หัวตกมา หัวตามตกลงมา ยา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  มัน อุ้ยอุ้ย แล้วมันกระโดดไม่ได้อ่ะคือมันต้อง spacebar กระโดดดิ แล้วมันยังไงอ่ะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอโทษขอโทษ เอ๊ะ กดอะไรเนี่ย Z เหรอ กด Z ทำอะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ย เลื่อนเลื่อนเลื่อน กด Z ได้อะไรอ่ะ โอ้ย แล้วฉันจะเล่นเกมยังไงอ่ะ ไม่กดแล้วมันขึ้นเนี่ยกดแล้วขึ้นข้างบนอ่ะอ้าวเกมบั๊กแล้วค่ะเกมบั๊ก เฮ้ยทำไม โอเคได้ละ เออโหได้แล้วได้แล้ว โอเค ทรงตัวไว้ ทรงตัวไว้ อุ้ยอุ้ยโอ้อ้าวกำ เอื้อยิงยิงยิง อย่างน้อยพ่อก็จะปกป้องลูกเองนะ ลูกบอกพ่อ ป้าป้า ป้าป้า ป้าป้าเย้ เอื้อ แขนผมแขนผมมาแขนผม เอื้อยยาย เอื้อ ผมจะเดินทางไปด้วยตัวคนเดียวให้ดู ผมไปไม่ได้ ไปผมจะไปอ่ะ เอื้อ ไปสีเด็กบ้าไปเร็ว นี่เธอจะค้างอยู่อย่างนี้นานไหม ปั่นจักรยานแทนพ่อเอา อีเด็กโง่ แล้วจะไปให้นั่น เอา เอื้อ อ่ะไปได้แหละ โอ๊ย ไหวไหมเนี่ยหนู เอาจักรยานเคลื่อนที่ได้เอง โอ้ยพอเถอะ โอเคแล้วก็ ตัดคลิป ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมานะคะตอนนี้ก็อย่างน้อย ถึงจะคนดูจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่กิฟก็ทำไปเรื่อยๆแหละรู้สึกสนุกดีที่ดีใจที่มีคนดูนะก็ถ้าดูกันก็เม้นบอกกันด้วยก็ดีนะจ๊ะว่าจะได้คนทำก็จะได้รู้สึกว่าโอ้มีคนดูฉันด้วยล่ะ ถ้าแค่ยอดวิวเฉยอาจจะแค่เข้ามาแบบว่าอุ้ยนี่อะไรเนี่ยอ้าวอะไรวะปิดดีกว่า ก็ไม่รู้ว่าดูหรือเปล่านะแต่ถ้าหากเม้นเนี่ยอย่างน้อยก็จะได้รู้ว่า อันนี้ดูนะมีคนดูนะ ดีใจจังที่มีคนดูนะอะไรอย่างนี้แล้วก็ทำคลิปต่อๆไปเร็วๆอะไรอยู่นี่เนี่ย ฮะอะไรมันเด้งๆอะ อะไรอะ อะไรเอ่ย ช่างมันเถอะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันถึงตอนนี้ก็เดี๋ยวคลิปจะ ก็เดี๋ยวจะมีต่อไปเรื่อยๆนั่นแหละก็วันละคลิปหรือ2วันคลิปหรือวันละ2คลิปก็แล้วแต่อารมณ์หรือความว่างการว่างในช่วงนั้นๆนะโอเคตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ แล้วก็บ๊ายบายแล้วเจอกันค่ะ